ครับสวมจนปื้ดเลยก็ได้
ครับ
นะอันที่สามช่างบางท่านก็ถนัดเกรียง ใช้เกรียงปัดปาดปาดปาดที่ไหล่ นะแล้วก็สวมไป
ครับ
โอเค พอสวมไปปุ๊บมันเป็นอย่างนี้ฮะ ที่ไหล่ปุ๊บเนี่ย มันจะโดนไอ้มุมเนี้ย บีบปูนให้ออกกาวซีเมนต์ออกทั้งสองข้างเลย
ครับ
ทั้งสองข้างเลย มันก็จะยึดติดกันเลย นะพอแห้งปุ๊บล็อกแข็งเลยนะทีนี้ ด้านข้างใส่ไหมด้านข้างไม่ต้องใส่อะไรเลย ปล่อยมันเลย
ครับ
นะครับ ปล่อยมันเลย วิธีทำอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยจะเห็นว่าอากาศเนี่ย มันจะไหลมันจะอยู่ในนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วมันก็ไหลมาร่องนี้เห็นไหมฮะ
ครับ
แล้วมันก็ไหลผ่านรูนี้เห็นไหมฮะ
ครับ
มันก็ไหลไปเรื่อยๆจนออกข้างบน โอเค ทีนี้มาถึงตรงทับหลัง ทับหลังมันจะปิดใช่ไหมฮะ เวลาอิฐมันชนกันเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ มันจะเห็นรูตรงนี้
ครับ
เวลาเราเททับหลังปิดปุ๊บเนี่ย ปูนมันจะไปปิดรูอากาศ
ครับ
ช่างเอาเหล็กสามหุ่นน่ะ งอเป็นเหล็ก